นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน นั่งลงดีๆดี
อืมบกเออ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 บกบกไปบกเออบกเออบกไปเอา บกมือเดี๋ยวบกบกต่ำขึ้นคลิง
ๆนั่งลงนั่งลงนั่งลงแล้ว แจ๊บลงแจ๊บแจ๊บ
เต้นเลยน้องเต้นเลยยกยกสาย
นั่งลง นั่งลงดีๆ อ่าให้ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไป
ห่วงพ่อค่ะแม่แม่ห่วงพ่อ กลัวพ่อหาย
ก่อน
สวัสดีค่ะก่อนขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน นั่งลงเลย นั่งลงดีๆนั่งลงดีๆ นั่งลงดีๆนั่งลืง
อ ม
นั่งลงเลย นั่งลงนั่งลง นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน นั่งลงดีๆดีๆนั่งลงแจ๊บแจ๊บ
แก็บลงแก็บลง
เจ็บเจ็บ
แจ๊บลง นั่นนี่ แจ๊บลงแจ๊บลงแจ๊บแจ๊บลง นั่งลงก่อนเร็ว นั่งลง ลืมแล้วบ่
มามา นั่งลงก่อนนั่งลงเดี๋ยวแก็บลงลงโอ้ย
เดี๋ยว
แม่เราจ้าดิ
อืม
kita nah kita ke meja.
อ่านั่งลงนะนั่งลงนั่งลงดีๆนั่งลงเร็วเร็ว
นั่งลงแก็บลงนั่งลงแก็บลง
เจ็บเจ็บ
นั่งลงนั่งลงดีดีดี
นั่งลงนั่งลงไปดิก่อนจับลงนั่งลง
นั่งลง
นั่งลงนั่งจับลงนั่งลงนั่งลง
นั่งลงเร็ว เร็ว นั่งลงเออเออ
นั่งลงเออนั่งลง
เออ
บนสูงอ่ะโบกมือด้วยโบกโบกด้วยโบกโบกด้วยโบกมือด้วย
เออ
สูงอ่ะสูงสูง
อ่ะโบกเลยโบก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 ขอเลยขอเลย
อ่ะสูง สูงสูง
ขอเลยขอขอ
เออโบกละบายบายโบกด้วยโบกมือด้วย
ขอ
โบกโบกโบกเออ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 โบกโบกไปโบกเออโบกเออโบกไปเอา
เออโบกเออโบก
โบกมือเดี๋ยวโบกโบกต่ำขึ้นคลิง
นั่งลงนั่งลง
เออเนี่ยเพื่อเขาแน่นต้อนเลยเพื่อไอ้ตำรวจมันตู้ เนี่ยเพื่อเขาแน่เพื่อเขาแน่นต้อนเลย
นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงดีดี ดีดีนั่งลง นั่งลงไง เออ นั่งลง นั่งลงเนี่ย นั่งลงเออ นั่งลง นั่งลง นั่งลงเร็ว แจ๊บลงแจ๊บ
เต้นเลยน้องเต้นเลยยกยกสาย
แจ๊บ นั่งลง นั่งลงดีๆนั่งลงนะ นั่งลง นั่งลงนะ นั่งลง
คอแล้วคอแล้วนี่เราคอแล้ว
นั่งลง
ก็คอแล้ว
นั่งลงดีๆนั่งลงดีๆนั่งลง ลืมแล้วบ่
หาให้ก่อนพ่อให้ก่อนสวัสดีคอแล้ว
ลืมแล้ว นั่งลงนั่งลง นั่งลงเลย
สวัสดีคอแล้วค่ะ หิวแล้วเนาะ
มันลักอย่างนี้ แกเลยแกลอย เนี่ยเขาในมือคันบืนนักแล้ว คันบืนยุแล้วก็ได้ยิงเก้ก้อนเกี้ยงแล้วบ้าเลย ค่าค่าค่าบืนยุแล้วมวยแปะมือหนึ่ง
เออ
โอ้โห จ้องเลยบ่ เฮ้ยเราจ้องเราจ้องเลย การเราเรียกพวกยุบเราจี้ขึ้น เราต้องล็อกอยู่ แองเลยพอแองรู้ตอนนี้เลย เออแองเลยเออเอาที่มือเลย ว่า
เหมือนของกาจี
ให้กินเราให้เพื่อนกำลังว่างงานไหม เราตามไหม
อ่าให้กินไปกินไป กินไป
ห่วงพ่อค่ะแม่แม่ห่วงพ่อ กลัวพ่อหาย